ครับวันนี้ผมจะมามาดูการทำงานของ Inverter Hybrid Off Grid นะครับ หกสิบสอง กิโลวัตต์นะครับ ที่ขณะที่ตอนนี้ก็คือยังไม่ใช้โหลดแอร์นะครับ ก็ตอนนี้ก็ใช้โหลดทั่วๆไปอยู่นะครับ ก็จะเป็นโหลด ตู้เย็นพัดลมทีวีนะครับ โหลดก็จะกินไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็จะอยู่ที่ ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ วัตต์นะครับ ตอนนี้นะครับก็จะเริ่มให้มีการเปิดแอร์ครับ เปิดโหลดแอร์นะครับ ใช้แอร์ ก็เป็นแอร์อินเวอร์เตอร์นะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน Btu นะครับ หรือประมาณตันครึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเปิดแอร์นะครับ ดูตัวเลขโหลดนะครับ ตอนนี้ก็ ตัวค่ากำลังวัตต์การใช้งานนะครับ ก็ กำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ สี่ร้อย กว่าวัตต์แล้วนะครับ ปลายทาง เนื่องจากว่าเป็นตัว Inverter Hybrid Off Grid นะครับ ตัว Inverter ตัวนี้มันก็จะผลิตไฟจากแผง ตามโหลดการใช้งานนะครับ ตอนนี้กระแสก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นนะครับ มันก็จะดึงกระแสจากแผงเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพื่อจ่ายให้กับโหลด ตอนนี้โหลดขึ้นไปที่ ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดสิบ วัตต์นะครับ ส่วนตัวกำลังวัตต์จากแผงนะครับ ก็เพิ่มขึ้นแล้วตอนนี้ก็คือ พัน พันสี่ร้อยสิบสี่ วัตต์นะครับ ก็เพิ่มขึ้นตามโหลดการใช้งานของแอร์นะครับ แล้วก็ควบคุม กำลังที่ผลิตได้ตามโหลดที่เอาไปใช้งานนะครับ เพราะเนื่องจากว่าเป็นตัว Inverter Hybrid Off Grid นะครับ มันก็จะผลิต กำลังไฟ ให้ใกล้เคียงกับ โหลดที่ไปใช้งานนะครับ ตอนนี้ผลิตมาที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า วัตต์นะครับ ต้นทางจากแผง ถ้าแผงเพียงพอกำลังแผงเพียงพอ แล้วก็แสงแดดเพียงพอนะครับ มันก็จะผลิต ตาม โหลดที่ไปใช้งานนะครับ แล้วตอนนี้ผมจะพาไปดู ตัวแอร์ที่เปิดใช้งานนะครับ แอร์อินเวอร์เตอร์ หนึ่งหมื่นแปดพัน Btu นะครับ ก็ผลิตไฟอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าวัตต์เนี่ยก็คือกินกระแสอยู่ที่ประมาณ หก หก แอมป์กว่าๆนะครับ
มันคืออะไรวะ
สำหรับ แอร์อินเวอร์เตอร์ ตันครึ่งนะครับ
ไม่รู้
ตอนนี้ก็มาที่
มันจะเป็นช็อกโกแลตกรอบ
จุดคอยล์เย็นแอร์นะครับ ตอนนี้เซตไว้ที่ ยี่สิบสี่ องศานะครับผม
ๆ
ก็เปิดกำลัง เย็นสบายดีนะครับ
ไปใส่กูกิน
ช่วงที่ แดดเข้มนะครับ แล้วก็มีแดดนะครับ ก็เปิดเซตที่ ยี่สิบสี่ องศานะครับ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็ จ่ายโหลดได้สบายๆนะครับ ถ้าแสงแดดเพียงพอนะครับ แผงเพียงพอนะครับ ก็สามารถเปิด run แอร์ตัวนี้ได้นะครับผมในช่วงเวลากลางวัน นะครับ